ก่อนหน้านี้ ไม่รู้เอาอะไรไปสู้ผม <laughs> กับทีมอื่นๆเสมอมาย้ำๆ แต่ nerf Static Link ใช่ไหมแต่ก่อน สิบแปด วิหมดทุกเลเวล ตอนนี้กลายเป็น สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ตามเลเวลไป อยู่นานไปหน่อยว่ากันอย่างนั้นอ้าวพิกกี้โดนเขาแล้วแล้วโอ้โหปั๊ปปี้มากองทัพแก๊งปลาหินครับฟาดแบบไม่หยุดฮะ เควียงรัวๆเควียงหมดแล้วครับมีเราเข้าเรียบร้อยไปศูนย์สองเลยครับงานไหล คุกกี้เลยครับเน้นๆพิกกี้ ปั๊มเฟลิฟายผมแล้วเออสไปไว้โอ้โหมีไอโอเข้ามาลิงต่อยับซอเสียเหลี่ยมไปเรียบร้อยครับ วอเทคจึงย้ำมาต่อครับแล้วตีเสดาโดของปั๊ปปี้พาสมาฟิลเปิดผ่านไปเรียบร้อย พอดาวลงไปครับ ฝั่งนี้พาสมาฟิลแปะลงไปกับใส่ตายผมต่อด้วยยับซอยับซอไม่รอดสี่ต่อสอง มีมาตบ ตบอีกทีแล้วก็เบิร์ดสเกอร์คอมาหมุนควงผิวตายไปหนึ่งฮะ ไล่เซนจีเอสจีเอสปลดไซลิงแล้วก็พุ่งต่อโดนไซนิกแท็บอีกแล้วครับ โดนแบบไม่หยุดเปิดโอชาแล้วปั๊มต่อ ปั๊มไม่ไหวแล้วครับผม แทร็ปของเทมพลานี่วางครับล็อกดาวน์ลงไปเรื่อยๆฮะ เซนที่เช็คหรือเปล่าคุโรกี้ฮะอุ้ย เดินผ่านด้านเซนิกแท็บครับผมแล้วคอดาวเปิดลงไปครับ ลูกหมีมาซาเวทรอไปหนึ่งเซฟบอลทำกินเสร็จมาครับมาดามแมนแปลงร่างเพิ่มแม็กเลือดแต่โดนดูดดาเมจค้างสเปียร์ผ่านไปครับผมมีแล้วเข้าโยกหลบด้วยฮะ ไล่โถมรัวๆตอนนี้พัสวาฟิลแปะลงไปที่ยับซอยับซอคุกกี้ออกไปได้ครับ ดาเมจมาเจ็ดสิบเก้าผมฟาดหลังเต็มที่ผมแล้วก็สาดกระสุนไปอัดทางด้านทีมซีเคนเรื่อยๆครับตายหรือเปล่าปั๊ปปี้สเปียร์ไปสุดระยะพอดีครับไมคอนโทรแต่ไมคอนโทรแกสุดระยะไปหน่อยแล้วก็ไม่รอดครับ โอ้โห ยังไม่ได้บริงครับออกโซริงเบรเซอร์ก่อนนะ เงินของแอ็กแซงอยู่หน่อยรีโลเคตมารับปั๊ปปี้อีกแล้วฮะ สเปียร์ออฟมาไว้ครับผม ได้เน้นๆคิวลิ่งสปีก็นั่นไอเอาฮะ ด้านบนนี้ลิวเชเดอร์จ่อครับ โอเคเปิดมาย้ำต่อ ฝั่งโกไมโครโทรเรียบร้อยฮะ โดนแอคคอครับผมเซอร์ไพรส์บิงไปเลย เปิดมาดีครับผม พอดาวเปิดลงไปล็อกเก็ตบราแล้วปิงเกอร์เปิดไปอีกทีครับผมไม่รอดฮะ ฝั่งด้านนี้ว่าไงครับเฮกเปิดมาแล้วก็ปลดย้ำต่อครับมีลเคิลจัดการปั๊มปี้ไปฮะ ปั๊มปี้นี่ตายไปห้าตัวแล้วนะ ค่าเยอะสุดตอนนี้เป็นเรเซอร์ค่าสี่ตายหนึ่งครับใจโลตอนนี้ยังสู้กับ ทางฝั่งนิกมาลำบากหรือเปล่าเบอร์เซอร์เกอร์คอครับสตันสะดุดไว้และพาสมาฟิลเปิดไปกับเรเซอร์หายไวผมเนื่องจากว่ามีทางด้านแสงยาชาและฟิงเกอร์ฉีดปิดไส้ตายเลยฮะ มิลเลอร์ยืนเลนแข็งมากครับตอนนี้ พาสมาฟิลแปะไปฟาดใส่ตอนปั๊ปปี้ครับปั๊ปปี้สไลด์ออกครับจะสเปียร์กับหลังไมโครโทรไม่ทันนะครับ บอลรีบูไปสเปียวมายัดลงต่อฮะพอดาวเปิดใส่ด้านนีชานิชาเกาะละลายครับฟิงเกอร์ฉีดด้วยผมนิชาเรียบร้อยไล่ต่อที่ยับซอด้านหลังนี้ก็ลูกหมีตบยับอยู่ครับ จี เอช ไม่รอด และตอนนี้เดือดไว้ครับผมอีพิตัสเวียงกันไปสเปียร์น่าจะใส่ทิ้งไปก่อนครับส่วนมิราเคิลจัดการยับซอไปแล้ว ไซนิกแคปช่วยดึงไว้เบิร์ดสเกอร์คอมาฝั่งนี้ครับเครื่องบินรบมาเสิร์ฟครับผมยิงใส่ซาเวรอนไว้พิกกี้ดูดมานาครับตัดมาทำแมนไปก่อนแล้วตอนนี้ยังไงดีลูกหมีสามร้อยอิ่มอร่อยมาเลยฮะ อิ่มอร่อยกว่าฆ่าคนอีกครับในช่วง timing นี้ ถอยเลยครับมาทำแมนแล้วก็ใส่ มาทำแมนเสกลูกหมีได้อีกรอบครับแต่คุโรกี้โอ้โห โอ้ก้าวพริบตาไปรับ สุดจัดครับผมแล้ว missile ล็อกลูกหมีไว้ก่อนเบอร์เซอร์เกอร์คอดึงไว้ครับฝั่งนี้มีเอจิต และยังไงครับยับซอโผล่ลงมาครับ และสับหัวด้านพิกกี้แต่พิกกี้สั่งลุยครับและก็เป็นทางด้านโนของฝั่งใจโลเสียจิตไปโดนดึงต่อเนื่องกับผมหมีตบไปฮะทางฝั่งตัวไอโอผม relocate กลับหรือเปล่าลิงสายลิงครับผมต้องยอมปล่อยครับไม่งั้นแตกคู่ครับ พิกกี้ไปสั่งลุยครับผมเขามีออสเซอร์วอร์อยู่ high ground ตัวนี้ครับเห็นหมดนะฮะ ดู damage กันไปครับใส่ลูกหมีครับไซนิกแท็บครับเดินไว้ต่อมิราเคิลโดนจิ้มไป spear มาไม่โดนอารีนาบัตมาต่อพาสวาฟิลเปิดไปสาดกระสุนยับยับผมนิชาตายไปที่เรียบร้อยครับสไลด์ออกครับจะเอาปั๊ปปี้แล้วนี้ยับซอไว้ฮะ มิสไซล์ลงต่อซาเวรร้อนไล่ไปผมคุกกี้ช่วยปั๊ปปี้ไว้ ทางฝั่งนี้ฟาดหลังฟาดหลังอีกทีเรียบร้อยอัดคาทางด้านทาวเทียสามตายทั้งลูกหมีครับผมแล้วก็ยับซองกันสแนปไฟเออร์พิกกี้สตันรวบสองฮะ ทีมให้พิกกี้หน่อยครับคนเปิดประเด็นครับ นานๆทีจะเล่นเข้าตาครับผม ห้ามตัวเองไว้ก่อนอารีนาบัตรข้อประสอผมแล้วตอนนี้ยังไงต่อโดนหมีตบสิครับพี่ละเข้าเอ็มไดสเปียร์ผ่านไปใส่มัตตูมมัตตูมก็โดนสเก็ตสงครามแบ็คฮอกดาวไปครับ ปีครับดึงเลือดอยู่ดึงเลือดอยู่ดึงไม่ไหวครับสามหนึ่งนะ เอาละครับเอ็มไดมาครับคูโรกี้ได้แล้วเหลือใครที่ยังไม่ได้ก็รีบรีบหน่อยนะ จะ เอาโรชานต่อเลยเรื่องราวถ้าไฟชนะเฮกเปิดมาแล้วก็ซันจะต่อคุกกี้ช่วยอีกครั้ง อารีนาบัตรมาจังหวะนี้ บี เค บี เปิดสู้แต่ดู damage ค้างไว้อยู่ครับมิราเคิลมิราเคิลจีสดจีหอยเข้าไปครับทางด้านดิชาตายแล้วฟาดย้ำต่อที่ย้ำซอ double kill ของมิราเคิลฮะ ไดโรคอปเตอร์มาแล้วด้วยผมเข้าตีโรชานอร่อยแน่แซ่บนัว เอจีซอมีมันซอครับฝั่งด้านนี้มาตุมมาแมนครับตัดคุโรกี้ไปแต่ spear ผมแล้วก็มีการดึงครับหน้าหลังย้ำต่อดูดเลือดดูดเลือดผมซาเวทรอไป จี เอส ผมเข้าไปไล่ใส่แล้วผมแล้วก็ relocate กลับไปก่อนครับให้ทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับมีราเข้าลุยแหลกไปมีทางด้านเอจีสวีมอทอครับพาสมาฟิลนิชาผมกดทางด้านไซริกแชปครับเปิดเปิดแล้ว บี เค บี เปิดใส่ สาดกระสุนมาเลยครับจะละลายเอาเบอร์เซอร์ก็ขอดึงไว้ก่อนครับ ทำการลิงก์ไปครับผมแล้วก็ฮิวให้จังหวะนี้สเปียร์ไปโดนใส่ใส่ละลายเลยฮะ ละลายหมดเลยใส่ เรียบร้อยผม บาแรกแบบอิ่มอร่อยครับทีมนิกมา ซีเคทครับเงินตามอยู่ สิบสอง เค ไม่มี buyback ครับใส่ จอดเคลียร์สี่เลยเหรอฮะ ทางด้าน ไอ แอล ถอยเลยครับมาทาวแมนครับออกมาไม่ได้ฮะโครงการปั่นแต้มให้พิกกี้ เลเชนเดอร์เจาะไปครับผมมิลเคิลบีคบีเปิดมาจังหวะนี้ฟิงเกิลเดชฉีดใส่ด้าน ที เอ ที เอ เรียบร้อยครับ ออินเลยครับผม เทมพลานี่นอนยาวครับผมแล้วก็เป็นเกมแรกของทีมนิกบ้าชนะไปครับสามสิบเอ็ดนาทีฮะ เรเซอร์พาวเวอร์แอตแทก งัดไม้ตายหมีมาตูมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ครับผม มาตู